ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวันนี้เราติดอยู่กับกับดักของโรคร้ายที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นท้อถอย ถอดใจ ระแวดระวัง หวาดกลัว และบั่นทอนความสุขในการดำเนินชีวิต เวลานี้ชีวิตของเราแต่ละคนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด หลายคนพยายามทำสิ่งต่างๆ เพื่อจะให้ผ่านความยากลำบากที่กำลังประสบอยู่ตอนนี้บางคนพอผ่านได้ บางคนก็ผ่านไม่ได้ อะไรคือสิ่งที่จะช่วยให้เรารอดพ้นไปได้ เมื่อเราได้รับวัคซีน ดูเหมือนปัญหาของโรคร้ายจะหมดไป แต่เราก็ยังต้องเผชิญปัญหาสิ่งอื่นอยู่ดี เช่นการตกงาน กิจการล้มเลิก ไม่มีเงิน หนี้สิน ความไม่ยุติธรรม หรือความเหลื่อมล้ำในสังคม อะไรที่จะช่วยให้ชีวิตของเราหยุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ เงินทองอำนาจ ชื่อเสียง เราคงจะเถียงไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังมีสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้ที่สามารถช่วยเราได้จริงๆ นั่นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ตรัสไว้ในหนังสือมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อยี่สิบแปด ว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขหากท่านคิดว่าท่านกำลังแบกภาระที่หนักอึ้ง หากท่านกำลังทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยในทุกวันนี้ พระเยซูบอกว่าจงมาหาพระองค์ แล้วพระองค์จะทำให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข คำพูดของพระเยซูคริสต์เจ้าในประโยคนี้หมายถึงอะไร เป็นไปได้อย่างไร หากท่านต้องการที่จะรู้จักพระเยซู พระองค์เป็นผู้ใด พระองค์ช่วยท่านได้อย่างไร เรายินดีที่จะแบ่งปันพูดคุยเรื่องราวของพระองค์ให้ท่านฟังติดต่อกับพวกเราได้ที่คริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศและคริสตจักรของพระคริสต์สมประสงค์สี่เลขที่ ยี่สิบหก ซอยเพชรบุรี สิบเจ็ด ราชเทวีกรุงเทพ ฝั่งตรงข้ามพันทิพย์พลาซ่า หรือติดต่อผ่านช่องทาง Facebook ในเพจจุดประสงค์แห่งชีวิต ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของท่าน ขอพระเจ้าได้ทรงเปิดใจของท่าน เพื่อท่านจะได้รู้จักกับพระเยซูมากยิ่งขึ้น ให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยสันติสุข